เวลานั่งทำงานเนี่ย posture มันจะแบบทำให้มันปวดหลัง แล้วหลังก็จะค่อมเวลาทำงานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาปรึกษาคุณหมอว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขโรคปวดหลังปวดคอได้ไหม เวลานั่งทำงานเราก็รู้สึกว่าท่ามันก็จะดัดไปตามที่เราแบบนั่งสบาย แล้วบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะนั่งตัวตรงได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยฮะ
อืม อันดับแรกเลยครับกางมือขึ้นมาครับกางแขนขึ้นมา
ครับ
อ่า ต้านแรงหมอไว้นะต้านไว้นะครับ
ครับ
อีกข้างครับ เห็นไหม ข้างนี้จะต้านไม่ค่อยอยู่ เพราะฉะนั้นอาการมันก็จะมีค่อนมาทางข้างนี้มากเนาะตรงช่วงกระดูกอกนะครับส่วนข้างหลังของเขาเนี่ยจับไปก็จะมีการเหมือนคดนิดหน่อยน่าจะเกิดจากการนั่งในท่าเดียวนานๆหรือว่านั่งทำงานนานนะครับเราก็จะสามารถใช้การจัดกระดูกช่วยได้ อันดับแรกก็คลายกล้ามเนื้อให้เขาก่อน เราก็จะมาคลายที่หลังให้เขาด้วยนะครับในกล้ามเนื้อหลังเนื่องจากนั่งทำงานนานด้วยนะมันจะได้ช่วยในการจัดกระดูกนิดนึง จริงก็อยากให้ ใช้การฝังเข็มครอบแก้วนะครับนำมาก่อนแล้วก็ค่อยจัดกระดูก หรือว่าจัดกระดูกเสร็จแล้วโล่งเนี่ยก็ไปฝังเข็มต่อก็ได้ หรือถ้าคนไข้อยากจะเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้ครับจะใช้จัดกระดูกอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องเกร็งครับปล่อยธรรมดา อ่าจากเคสเมื่อกี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าคนไข้นะครับมีปัญหาบริเวณกระดูกอกนะฮะส่วนล่างนะครับเนื่องจากว่า นั่งทำงานด้วย position เดิมๆซ้ำๆกันจนกระดูกมันผิดรูปไปแล้วเราก็จัดให้ตรงจะได้ยินว่ามีเสียงแกรบออกมานะฮะอันนี้ไม่ต้องตกใจครับคือในช่องว่างระหว่างกระดูกของคนเราเนี่ยมันจะมีพวกอากาศหรือของเสียไปคั่งอยู่ได้ในการที่แกรกนั้นเนี่ยคาร์บอนมันออกมาแล้วก็เลือดลมก็ไปหล่อเลี้ยงจะทำให้คนไข้รู้สึกโล่งสบายแล้วก็อุ่นๆบริเวณนั้นนะครับ